เคยรู้สึกไหมว่าทำไมเราถึงผิดพลาดซ้ำๆ หรือบางทีก็ท้อจนคิดว่า หรือเราจะไม่เก่งพอ แต่วันนี้เราอยากบอกว่า คนเก่งจริงๆ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ล้มแล้วลุกได้ ลุกแล้วสูงกว่าเดิมอีก อย่าเพิ่งหมดหวังนะ มาฟังกัน ใครๆก็ล้มได้ ลองคิดดู บนโลกนี้มีใครบ้างที่ไม่เคยพลาด คนที่เราชื่นชมวันนี้ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา นักธุรกิจ หรือแม้แต่นักแสดงระดับโลก เบื้องหลังเขาคือความผิดพลาดมากมาย ไมเคิลจอร์แดนเคยพลาดลูกสำคัญมาหลายครั้ง อีลอน มัสก์เคยเจ๊งจนเกือบหมดตัว แจ็ค หม่าสอบไม่ติดมหาลัย โดนปฏิเสธงานเป็นสิบ สิ่งที่เขาทำไม่ใช่ไม่พลาด แต่เขาไม่หยุด การล้มไม่ใช่จุดจบ สมัยนี้คนกลัวแพ้กันเยอะ กลัวสอบตก กลัวโดนวิจารณ์ กลัวคนอื่นมองว่าไม่ดีพอ แต่รู้ไหม ความกลัวนี่แหละที่ขังเราไว้ ทั้งที่จริงๆ การล้มมันคือสิ่งธรรมดามาก ไม่ต้องกลัวคำว่าแพ้ แต่ให้กลัวว่าเราไม่กล้าพอจะลุก ลุกขึ้นยังไงให้สูงกว่าเดิม หลายคนล้มแล้วลุก แต่ลุกแบบแค่ไม่ล้มอีก แต่บางคนลุกขึ้นมาแล้วเปลี่ยนเป็นคนใหม่ไปเลย เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ หนึ่ง. ยอมรับว่าพลาด ไม่โทษใคร ไม่โทษตัวเองจนเกินไป สอง. มองย้อนดูว่าเราพลาดตรงไหน สาม. ตั้งเป้าใหม่แบบที่ท้าทายตัวเอง สี่. เริ่มใหม่อีกครั้งด้วยประสบการณ์ที่มากขึ้น และสำคัญที่สุด เชื่อว่าเราลุกได้จริงๆ และหลายครั้งแพ้แค่ตอนนี้ ไม่ได้แปลว่าแพ้ตลอดไป เลิกเทียบกับคนอื่น แล้วมองตัวเอง ปัญหาหนึ่งที่ทำให้หลายคนลุกไม่ขึ้น คือเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่น ทำไมเขาทำได้แล้วเราทำไม่ได้ เขาไม่เคยล้มเลย มันไม่จริงหรอก ทุกคนล้ม แต่บางคนไม่โพสต์ให้เห็น ทุกคนผิดพลาด แต่บางคนแค่ไม่พูด ลองเทียบกับตัวเองเมื่อวานดีกว่า ถ้าวันนี้เก่งกว่าเมื่อวาน แค่นี้ก็คือการลุกอย่างสง่างามแล้ว จากล้มสู่ความยิ่งใหญ่ คนที่เราคิดว่าเขายิ่งใหญ่ หลายคนเริ่มจากศูนย์ หลายคนล้มเหลวหนักกว่าเราหลายเท่า แต่เขาไม่ยอมแพ้ต่อใจตัวเอง บางทีสิ่งที่เรากำลังเจออยู่ตอนนี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตก็ได้ ถ้าเราลุกขึ้นด้วยหัวใจที่แข็งแรงกว่าเดิม อย่าลืมนะ คนเก่งไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ล้มแล้วลุกได้และลุกสูงกว่าเดิม ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังเจออะไรอยู่ ล้มเหลวกับความรัก ผิดหวังกับครอบครัว ล้มเหลวในการเรียน ผิดแพลนในชีวิต หรือแค่หมดแรงเฉยๆ มันไม่แปลกเลยนะที่คุณจะรู้สึกแบบนี้ เพราะการล้มเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่มีใครเติบโตขึ้นโดยไม่มีแผล ไม่มีใครแข็งแรงขึ้นโดยไม่ผ่านความอ่อนแอมาก่อน บางคนอาจไม่พูด บางคนอาจยิ้มอยู่ข้างหน้า แต่เบื้องหลังพวกเขาก็เคยร้องไห้หนักเหมือนกัน ขอแค่คุณอย่าคิดว่าคุณแย่กว่าคนอื่น คุณแค่กำลังอยู่ในเส้นทางของตัวเอง ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร และมันไม่จำเป็นต้องเร็วเท่าคนอื่น ถ้าใครสักคนกำลังบอกตัวเองว่าเราไม่เก่งพอ เราคงไปไม่รอดแล้ว หรือแค่รู้สึกว่าเหนื่อยจนไม่รู้จะไปต่อยังไง ขอให้รู้ไว้นะว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ในโลกนี้ยังมีคนอีกมากที่เคยเจอแบบเดียวกับคุณ และพวกเขาก็ลุกขึ้นมาได้ ไม่ใช่เพราะพวกเขาเก่งกว่า แต่เพราะพวกเขาเชื่อในตัวเอง แม้ตอนที่ไม่มีอะไรน่าเชื่อเลย และตอนนี้คุณก็ทำแบบนั้นได้เหมือนกัน คุณไม่ต้องรีบลุก คุณไม่ต้องเก่งทันที แค่ค่อยๆขยับ ค่อยๆประคองใจตัวเอง ให้โอกาสตัวเองแม้ในวันที่ไม่มีใครให้ เราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องเป็นคนเก่งตลอดเวลา แค่ยังพยายาม แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว บางครั้งนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การไปถึงเป้าหมายเร็วแค่ไหน แต่คือการยังเดินอยู่ แม้ในวันที่ไม่เหลือแรง วันนี้คุณอาจล้ม แต่ขอให้คุณรู้ไว้ว่า ทุกการล้ม ถ้าเราลุกได้ มันจะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดไว้เสมอ ลองนึกดูนะ ล้มแล้วเจ็บ เจ็บแล้วแกร่ง แกร่งแล้วโต โตแล้วคุณจะกลายเป็นคนที่